อร่อยจ้ะ อันนี้แป้งจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะทำฟิชแอนด์ชิพเนาะหรือปลาชุบแป้งทอดของที่อังกฤษจ้ะ จอยจะทำสูตรของจอยเองนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ทำเหมือนเขาขายหรอกนะ ก็ทำดัดแปลงทำไปเราชอบกินแบบไหน เราก็จะดัดแปลงในสิ่งที่เราอยากจะกินนะจ๊ะเพื่อนๆ จอยก็จะทำเฟรนช์ฟรายเองด้วยจ้ะจอยก็ซื้อมันฝรั่งสดมาสี่หัวจ้ะ จอยก็ได้ล้างแล้วจะเอามันจะมีที่ล้างมันฝรั่งเนาะจอยจะไม่เอาเปลือกออกจ้ะจอยจะทอดทั้งเปลือกนะจอยก็จะหั่น เป็นชิ้นที่ว่าจอยต้องการนะจ๊ะนะชิ้นเท่าที่ว่าจอยจะกินนะจ๊ะแล้วจอยจะนำไปต้ม สักครู่หนึ่งจ้ะประมาณ5-6 นาที แล้วก็ พอเขาเย็นก็จะเอาไป แช่ในช่องแช่แข็งจ้ะนะ แช่ในช่องแช่แข็งประมาณสัก พอให้เขาเย็นๆนะจ๊ะเพื่อนๆพอเขาทอดออกมาเขาจะได้ไม่แบบไม่เละเนาะ บางคนก็ทอดแบบนี้เลยเด้อ แล้วแต่คนจะกินนะจ๊ะเพื่อนๆจอยก็ จะทำในที่ว่าจอยจะในที่ว่าจอยถนัดเอาง่ายๆเนาะ ส่วนปลาที่ใช้ก็ปลาคอสจ้ะนะ ราคาค่อนข้างแพงจ้ะนะจอยก็จะใช้ประมาณ3ชิ้นจ้ะ เอากระดาษไอ้นี่จ้ะ ซับให้กระดาษไอ้เนี่ย kitchen roll จ้ะซับให้ เนื้อปลาเขาแห้งนะเพื่อนๆนะอย่าให้มีน้ำจ้ะ เนี่ยจ้ะจอยก็ซับละ จอยก็จะมีแป้งผสมแล้วจ้ะนะแป้งสำหรับทำฟิชแอนด์ชิพจ้ะนะ แป้งสำเร็จรูปจ้ะ mix มาเรียบร้อยแล้วจ้ะนะ นี่จ้ะ butter mix นะเพื่อนๆนะจอยซื้อมาแบบนี้ จอยซื้อมาตรงที่ว่าจอยไปซื้ออะไร Booker อะไรนี่แหละจ้ะอันนี้3 โล 5จ้ะนะ จอยสำหรับทอดปลาโดยเฉพาะจ้ะ แล้วก็จะมีเกลือใส่เกลือลงไปจ้ะอันนี้ก็ปลุกเกลือนะเพื่อนๆจอยก็จะใส่ cider ลงไปจ้ะนะ cider ที่เราดื่มกันนี่แหละจ้ะนะเบียร์ cider นี่ก็ใส่ลงไปเพราะว่าเขาจะมีแก๊สอะเพื่อนๆนะเขาจะมีฟองแก๊สขึ้นมันจะทำให้แบบกรอบจ้ะนะให้มีกรอบให้มันกรอบ มันอร่อยนั่นแหละจ้ะนะใส่ไปนิดนึง แล้วก็ พริกไทยจ้ะไม่ใส่ก็ได้นะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ก็ได้นะแต่จอยจะใส่จ้ะจอยชอบให้มีรส ออกไทยๆหน่อยเนาะแล้วก็ถ้าจะให้กรอบนานก็คือน้ำปูนใส่จ้ะนะ น้ำปูนจอยได้แช่ไว้แล้วเดี๋ยวจอยก็จะใส่น้ำปูนใส่ลงไปด้วยเนาะ มาจ้ะมาทำกันทีนี้ ใส่แป้งลงไปจ้ะจอยก็จะใส่ถ้วยหนึ่งปลาจอยเยอะมันกะเอาจ้ะเพื่อนๆนะเพราะว่าเพื่อนๆชอบแป้งน้อยแป้งมากแป้งหนาแป้งบางก็กะเอาจ้ะ แล้วก็พริกไทยจ้ะ ใส่ลงไป เกลือจ้ะ เกลือที่นี่จะเป็นกระปุกอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ จอยก็จะใส่ไซเดอร์ลงไปจ้ะ นี่จ้ะก็จะเป็นฟองเงี้ยใส่ลงไป ประมาณนี้จ้ะ กะเอา น้ำปูนใส่เพื่อความกรอบจ้ะ แล้วก็น้ำเปล่าจ้ะ ใส่ประมาณนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ แล้วถ้ามันไม่พอก็ค่อยแบบเพิ่มเติมเอาทีหลังจ้ะ สูตรใส่ไซเดอร์หรือใส่เบียร์นี่คือส่วนใหญ่อะจะใส่ไซเดอร์กันจ้ะเพราะว่าจอยจำสูตรนี้มาจากเพื่อนฝรั่งจ้ะนะเพื่อนจอยนี่แหละเขาทำไง จอยก็เลยจำสูตรใส่ไซเดอร์มาจ้ะ เพราะว่ามันจะมีแบบแอร์ไงเพื่อนๆมันจะทำให้แบบฟูดีจ้ะ เพราะว่าเขาเคยทอดให้จอยกินจอยก็เลยจำเคล็ดลับ ที่เขาทำให้กินนะจ๊ะ มาไว้ใช้ เราจะใส่เพิ่มอีกนิดนึงจ้ะ นี่จ้ะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆนะ ไม่ต้องให้เขา ข้นเกินไปหรือเหลวเกินไปจ้ะประมาณนี้ อันนี้ต้มประมาณสัก5 นาที6 นาทีจ้ะไม่ต้องต้มให้เขาเละนะเพื่อนๆนะต้มแค่ว่าพอข้างนอกเขาแบบสุกอะจ้ะนิดนึงอะ ส่วนใหญ่อาหารฟิชแอนชิพนี่จะเป็นอาหารแบบว่า ขึ้นชื่อของที่นี่จ้ะนะเพื่อนๆนะ ไปเที่ยวตามทะเลแหล่งท่องเที่ยวตามทะเลอย่างเงี้ย จะฟิชแอนชิพทุกที่จ้ะนะปลาทอดมันฝรั่ง ทอดทุกที่จ้ะนะที่อังกฤษ แล้วเขาก็จะมีแบบมีซอสให้กินคู่กันก็คือ มีเคอรี่จ้ะนะก็เหมือนกับ yellow curry เคอรี่นี่ก็คือเหมือนกับ บอกไม่ถูกมันเหมือนของคนจีนนะเพื่อนๆนะ curry sauce แล้วก็ mushy peas จ้ะนะแล้วก็ vinegar ไอ้น้ำส้มของคนที่นี่ที่เขา รวยจ้ะนะเขาแต่จอยไม่ค่อยชอบน้ำส้มสายชูของเขาเพื่อนๆกลิ่นมันฉุนมันแรงมากจ้ะนะ จอยก็ไม่ค่อยใส่ด้วยจ้ะน้ำส้มสายชู ในชิปอะจ้ะในฟิชแอนชิพอะจอยไม่ค่อยใส่จ้ะ นี่จ้ะจอยก็มาทำให้ดูเฉยๆจะทำให้ดูจอยจะทำกินนั่นแหละแต่ว่าบางที กลัวเพื่อนๆถามว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ่ายให้ดูนิดนึงเนาะ เผื่อมีคนสงสัยถามอย่างเงี้ยจ้ะ ต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะเพื่อนๆนะ จอยใช้น้ำมัน sunflower หรือน้ำมันดอกทานตะวันจ้ะนะจะมีน้ำมันดอกซีดแล้วก็ น้ำมันข้าวโพดจ้ะนะ มีน้ำมันอะไรก็ใช้ไปจ้ะใช้หมดขวดเลย เนี่ยแต่เขาก็จะฟูอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆนะ จอยใส่ cider ลงไปเขาจะฟูจ้ะ อย่างเงี้ยจ้ะ น้ำมันต้องร้อนๆนะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยแกะตรงนี้หน่อย จะฟูกรอบจ้ะ ทอดให้เหลืองเลยจ้ะ แป้งที่จอยผสมอ่ะสามารถทอดได้ประมาณ7 ครั้งอ่ะเพื่อนๆนะ แต่เราก็มาดัดแปลงทอดผักได้จ้ะนะ ทอดผักทอดอะไรอย่างเงี้ยได้ เอาผักเอาเห็ดเอาอะไรมาทอดได้จ้ะ พวกไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะเพื่อนๆ นี้ เกล็ดมันเนี่ย จะขายดีมากเลยนะเพื่อนๆตามร้านขายทอดนะ นี่จ้ะ ทอดให้เขาเหลืองเลยจ้ะ สำหรับใครชอบแป้งหนาๆก็ ใส่ไปเยอะๆจ้ะ วิธีการทอดไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะ จอยก็มีเก็บความรู้เคล็ดลับง่ายๆมาให้เพื่อนๆก็ใส่ cider ลงไปจ้ะ cider ก็เป็นเครื่องดื่ม นะเพื่อนๆนะก็เหมือน ประเภทเบียร์จ้ะใส่เบียร์ลงไปก็ได้แต่จอยจะใส่ cider ทำมาจากน้ำแอปเปิลจ้ะ ใส่ผสมลงไป กลับด้านจ้ะ กลับอีกรอบจ้ะ ก็สุกแล้วจ้ะนะ ก็ขึ้นเลยจ้ะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้จ้ะ จอยไม่ได้ใส่แป้งหนานะเพื่อนๆนะ แป้งบางๆจ้ะ สุกแล้วจ้ะ ตักขึ้นเลยจ้ะ จอยชอบเฟรนช์ฟรายใหญ่ๆนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ สุกแล้วจ้ะ นี่ฟิชแอนด์ชิพจ้ะนะ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะนะ กรอบๆจ้ะ ส่วนอันนี้ก็คือแป้งที่เหลือจอยก็เอามาทำไอ้นี่จ้ะ ชุบเอาปลาเอาทอดมันปลาจ้ะหรือปลาเห็ดจ้ะนะ มาชุบทอดจ้ะ เพราะแป้งเขากรอบมากจ้ะ อันนี้ก็เฟรนช์ฟรายที่ทำเองจ้ะนะ ก็จะเฟรนช์ฟรายสดจะเป็นอย่างนี้ละจ้ะนะ จะนุ่มๆจ้ะนะ จะไม่กรอบแข็งเหมือนที่เขาขายตามพวก KFC อะไรอย่างเงี้ย จะไม่แข็งอย่างนั้น จะนุ่มเนาะ เพราะว่า เขามีน้ำอยู่ในไอ้นี่จ้ะ ใน หัวของเขาแล้ว อยู่ในหัวมันฝรั่งอยู่แล้วจ้ะนะ มันก็เลยต้องสุกแล้วมันก็จะคลายตัว เป็นแบบนี้จ้ะ จอยก็ทำอย่างเงี้ยบ่อยนะเพื่อนๆนะ อย่างเงี้ยจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ อันนี้ ฟิชแอนด์ชิพ โฮมเมดจ้ะนะ ก็เฟรนช์ฟรายจ้ะ อร่อยจ้ะ ส่วนปลาก็ โรยเกลือนะเพื่อนๆนะ ถึงจะอร่อยจ้ะ อันนี้แป้งที่จอยทำนะ เคล็ดลับก็อย่างที่จอยบอกนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ อันนี้แป้งจ้ะ กินกับ brown sauce อันนี้ brown sauce นะเพื่อนๆนะ brown sauce แล้วก็ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ น้ำส้มที่ว่ากินกับ น้ำส้มกินกับฟิชแอนชิพจ้ะนี่จ้ะ เนี่ยนะสีเขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะ มันจะกลิ่นมันจะฉุนจ้ะเพื่อนๆนะแล้วจอยก็จะมีมายองเนสจ้ะกินกับฟิชแอนชิพเพื่อนๆแป้งที่เหลือ จอยก็มาดัดแปลงเอา ทอดมันปลาจ้ะนะทอดมันปลาหรือทอดมันปลาเห็ดบ้านเรา เอามาชุบจ้ะเอามาชุบแป้งทอดประมาณนี้ ร้อนอยู่เพื่อนๆเพื่อนออกจากกระทะร้อน เราจะหาแบบอันไหนที่มันแบบ เย็นๆลงหน่อย นี่จ้ะ อร่อยจ้ะ ยังร้อนอยู่ ขอวางก่อนเพื่อนๆนะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ